ต้มปลาคอใหญ่ใบมะขามอ่อน นี่น้ำมันก็เดือดเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวเอาเครื่องปรุงใส่ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาข่า นี่ ลงไป ใบมะกรูด ตะไคร้ นี่เครื่องปรุง ใบมะขามอ่อน ใส่ลงไป ต้นหอม ต้มปลาคอใหญ่แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอใหญ่เฮาสองโต ใส่มะเขือเทศนำ บัดนี้ก็สิเอาปลาคอลงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอ ปลาคอใหญ่ นี่สองโต ต้มกินแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย นี่ปลาคอใหญ่เฮา เดี๋ยวถ่าจักหน่อยให้มันเดือด ให้มันสุกก่อนเนาะพี่น้อง นี่ต้มปลาคอใหญ่เฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ปรุงเรียบร้อย สุกเรียบร้อย พร้อมกินพี่น้อง เจอกันอยู่โต๊ะ สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีบ่าวโบ
สบายดีบ่าวทอง แล้วก็สบายดี FC บ่าวทองนำแน่
เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มา มื้อนี้กินต้มปลากันปลาคอใหญ่พี่น้อง
ต้มปลา ปลาคอใหญ่
มา มา บ่มีหยังกินดอกพี่น้อง
เอ้า บ่มีหยังกินแต่มากินต้มปลาคอ
มีแต่ต้มปลานี่แหละ
ข่อยก็
มา มา บ่เลยห่างเนาะ นี่ต้มสดๆ ร้อนๆ พี่น้อง เจ้าเอาไอ้ซ้อนนั่นเขี่ยดิเด้อ
เขี่ยจังได๋อ้าย
นี่เขี่ยปลานี่ลง
โอ้ย สิได้กินบ่เนี่ย
เอา นี่
โอ้ ใส่หน้า โพดใส่หน้าบ่ได้กินได้อ้ายเอ้ย
พู้นนะ ปลาคอใหญ่สองโต
มันคือเป็นตายากแท้เนาะ
เออ นี่แหละ ก่อนสิได้กินก็ต้องยากนิดจักหน่อยล่ะ
โอ้โห โอ้ ว้าว โอ้
โอ้โห ตาย
ว่าแล้ว
ว้าโถพี่น้องเอ้ย นี่
มันต้องจังซี่แม่อ้าย
ต้มกินแบบสดๆ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย โตใหญ่นี่ มา มา มาพี่น้องเอ้ย
หอม
มาซอยกันกินพี่น้องเอ้ย นี่ เครื่องเทศ
ปัดโธ
นี่ นี่พี่น้องเอ้ย
ตะไคร้ ใบมะขามอ่อนตัวนี้
แม่น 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 ต้มนี่แหละ เอิ้นหยังวะ
เอิ้นหยังล่ะ
สมุนไพร มา มา ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ได้เด้อ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง
เอา มากิน
มาโบ
มา
กิน กิน กิน
FC บ่าวทองมากินนำกันเด้อ
บ่ไล่อย่าห่างพี่น้องเอ้ย หิวแล้ว
มีอยู่บ่เนาะ FC บ่าวโบมื้อนี้มากินนำบ่าวทองเลยพี่น้อง
มาเด้อ FC บ่าวโบ
ข้าวเหนียวก่อนมา ข้อยสิถือให้
นี่ข้าวเหนียวนี่ บ่ว่าหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็หิว
มันสิเข้ากันอยู่บ่ล่ะ ต้มปลาคอกับข้าวเหนียว
เอา เข้าบ่เข้าก็จักแหละ ก็ต้องกินแหล้ว
กินให้มันเข้ากันเลยเนาะ
แม่น ให้มันเข้าแล้ว
เอา ไปกินที่หลังเอาเฮ็ดจังได๋ล่ะ
วางไว้นี่แหละ วางไว้นี่แหละข้าว
มา ข่อยลองนั่งก่อนเด้ออ้ายเด้อ
แต่ว่ามันบ่มีแจ่วเด้อพี่น้อง
ไม่ เป็นจังได๋คือบ่มีแจ่ว
บ่ต้องลองดอก
ปัด
สดเลยโลด เป็นแนวใด
โอ้ ส้มใบมะขามอ่อน ไปได้ปลาคอมาได้ใส่เดี๋ยวนี้
ปลาคอใส่เบ็ดเอา
ปลาคอใส่เบ็ด
แม่น
มีบ่องให้ใส่เบ็ดอยู่บ่กรุงเทพมหานคร
มี มาได้พี่น้องเอ้ย บ่หลายใหญ่ห่างได้พี่นี่ กินต้มปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดเอา นี่ นี่
ข้าวเหนียวจักหน่อย
ปาดโธ่
คักอยู่ว่า มา
คำใหญ่ คำใหญ่ ใส่โลด
บวยคำใหญ่โลดอ้าย ปลาคอแนวไหนนี่ แนวไหนนี่คือนัวแท้
นัวย้อนปลาแดกแป้งนัว
ใบมะขามอ่อนกับเข้ากัน เข้ากัน
ต้นน่ะ
โอ้
จั่งใด
ไส้ปลาคอพี่น้องเอ้ย
มีไส้มันดิ
ปะโถ
ของแซ่บนี่นะ
นี่แหละ พ่อเฒ่ากับลูกเขย
นี่พุงมันอยู่ทางในนี่
เอาพุงมา อันนี้ไส้มันบ่
แม่น
เจ้ากินพุงเด้อ ข้อยกินไส้
กินรอด
เอา ลุย จัดไป ลุย ผู้ใดอยากมาพี่น้อง
จัดไป มา
หัวจะบ่ลวกปากว่าซะบ่เนาะนี่
มันยังฮ้อนเด้ ระวังเลย
อื้อหือ ข้าวเหนียวบ่ต้องแล้ว กับอย่างเดียว
เอาโลด เอาโลด เอาที่สบายใจ เครื่องต้มก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเทศ หอมแดงหน่อยหนึ่ง บ่ได้พิถีพิถันดอกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้ พอได้อิ่ม ข้าวเที่ยง
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ กั้งหลายๆ กั้งบ่หลายก็หาเว้า กินนำเขาก็หาเว้าอีกว่าซั่น โอ้
เอาล่ะ กินไปโลดนะ
บรรยากาศยามเช้าๆ เว้ย ยามเที่ยง
มันบ่แม่นยามเช้า ยามเที่ยงนี่เหื่อแตก
เที่ยงแล้ว โซๆ ฮะ
เหื่อแตกโซๆ อยู่นี่พี่น้อง
ป๊าด ส้มมะขามกับพอแฮงอ้ายเอ้ย มาส้มมะเขือส้มอีก
เจาะกินโลดนะนี่ คนใหญ่น่ะ มีไผอยากมา มา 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 กินนำกันเนี่ย
อื้อหือ
มีพริกป่นเนาะใส่เนาะ พริกป่นยังบ่ได้เอามา
เออ อยากเลือกมา ลืมบ่
ลืม
ใส่จะกินใส่ปลาคอมึงเนี่ย ก็กินนะครับ
ตัวนี้ก็มือห้องมือ
แบ่งกันกินตัว
นี่แหละไปหว่านแหนะ ตอนไปหว่านแหอยู่หนองอยู่บ่อนะ ไปนำกันหลายคนเนาะ
อืม
หว่านแหปลาคอ
เป็นอย่างไรไอ้
วันนี้ก็เอามาเผาเอามาย่าง
อ๋อ
ญาติกัน
โอ้ยจังได
กระเพาะมันกับใส่มัน บ่ทันกันติบัดนี้
อ๋อ
ว้ายโตมันไปกิน หายติบัดนี้
อืม
ผู้ใดก็อยากกินเนาะสุดท้ายมัน
กินแต่ใส่
กินได้ใส่
กับพุงมัน
ผู้ใดก็อยาก มันบ่ครบคนเด้บัดนี้ จะไหนล่ะบัดนี้หมอนั่นก็โมโหเนาะ
อืม
จับโยนลงน้ำบ่มีไผได้กินจักคนเลย
โว้ย เรื่องอีหลีบ่เลยเนี่ย
หรือ
ป๊าด
แต่กี้อะแต่ก่อนน่ะ
โอ้ย ป๊าดไอ้
เจาะรถตัวใหญ่นะ
ป๊าดเสียดายคือจะว่าแหละบ่มีพริกป่น
โอ้ โอ้แซ่บไปเลยเนาะ
โอ้ย
เสียดายโดนพริกป่นแจ่วก็บ่มีโอ้ยเสียดายอย่างเดียว
สมว่าต้มปลาคอเนี่ย
ปลา ลองคำอ่อน
คักอยู่ไหม โอ้ย สดลงคอดิ
ครั้งหนึ่งก็จิบจับทิบเขาหน่อยนี่ บ่มีมันวางทิบเขา
เป็นไง คือสิจับไว้ อย่ามันแล่นหนีบ่ไอ้
บ่แล้วยันบ่มีมันตั้งเลย
มันบอกว่ามันหวงกินผู้เดียวว่ะ มันหวงกินผู้เดียว
ฮะมันก็แนวมันแล้ว วางที่ผู้เดียวแล้ว
โอ้
ขอแห้งออกมาหน่อยเดียวยันบ่อิ่ม
โอ้ กินซะเจ้า ก็จะกินตอนมัน เอาสาน้ำสาน้ำ
ตัวใหญ่มันคือบ่เจาะแหน่ตัวใหญ่
เอาไว้แต่โชว์ บ่กล้ากิน
เป็นโชว์แล้วมากินได้เนี่ย
ว่าซั่นบ่เบิ่งขอจับตัวหัวมันก่อน โอ้อันนี้เขาว่าต้มปลาคอไปหน่อย
รูดไปหรอก
อู้
กินให้เบิด สองโตสองคนคนละโตโลด
มันฮ้อนให้ ใส่ตอนนั้นนี่นะ ตอนไหนกินไหมเจ้า เดี๋ยวสิว่าบ่อิ่ม เดี๋ยวสิว่าข่อยมาญาดกินอีก <laughs> อายข่อยนี่ก็ได้ มา เอา
แซ่บเว้ย
ครับ
มะเขือเทศ
แดดกำลังฮ้อนๆ
เหื่อแตกเหื่อแตน
เฮาว่าตอนเพิ่นสาโยนปลาค่อลงน้ำจะบ่ฮ้ายว่า เจ้าบ่เครียดเพิ่นบ่
ว้าย มันบ่แม่นข่อยผู้เดียวเด้ ก็หลายคนเด้เครียด ไปนำกันสี่ห้าคนเนาะ บัดนี้ปลาเฮาไปเผา เฮาไปย่างไปเผานี่ แค่ปลาสามโต บัดนี้ผู้ใดก็อยากไส้อยากพุงมัน เพราะว่าปลาค่อมันแซ่บเด้ ผู้ใดก็แล่นใส่ก่อนแหล้ว ญาดกันอึกทึกครึกโครมบัดนี้ ว้าย หมอนั่น <laughs> ญาดบ่ได้นำเขา โยนลงคลอง ลงหนองซะ
บ่ทันบ่เลยนี่อ้าย
แต่ก่อนน่ะ โอ้ย ม่วนเด้แต่ก่อนน่ะ ไปนำกันหลายคน
ตอนนั้น
นั่นน่ะ
ใส่แล้วข้าวเหนียวน่ะ คือบ่ให้มันกินนำแน่ โอ้ย หวงญาดกินแต่ผู้เดียวเจ้าบ่เนี่ย
แม่นแล้ว ย้านบ่อิ่ม
เอา มา กินข้าวเหนียวมา กล่องข้าวเหนียวนี่ก็ได้ อยู่ไสคือมันยังเสี่ยงมาย่างแต่กล่องข้าวเหนียว อุ้ย อุ้ย อ้าย
โอ้ยเนาะ
มันคือความ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ กินกำลังแซ่บเนาะ
โอ้ย
ตายแล้วบัดนี้
โอ้ย อ้ายเดี๋ยวข้อยสิไปนี่ก่อนเด้อ เด้อ
เดี๋ยว ตายแล้วบัดนี้
ไปอันนี้ก่อนอ้ายเอ้ย เอ้า โอ้ เฮ็ดดีๆ เด้อ
โอ้ น้ำเบิดซ้ำบัดนี้ บ่มีฮอดน้ำ น้ำสิซดมัน
อันนี้ก็ยังอยู่เด้อ
โอ้ยเนาะ ตาย
โอ้ย โอ้ย อ้ายเอ้ย
โอ้ ตายแล้ว บ่มีฮอดน้ำสิซดพี่น้อง
เดี๋ยวข้อยไปก่อนเด้อ
ไปทางไหน
อิ่มแล้ว ข้อยอิ่มแล้ว อิ่มแล้วอ้าย อิ่มแล้ว ขอบคุณหลาย
ตายแล้วนี่ เฮ็ดความก็ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไป จะได้เด้อ ขอบคุณหลาย ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกกัน เพิ่นเอิ้นแล้ว
ข้อยก็พอคือกันแหละ
เพิ่นเอิ้นแล้วเด้อ ไปเด้อ
มันเบิดอารมณ์แล้ว
ไปเด้อ เด้อ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ กินกำลังแซ่บ บ่าวโบแล้วก็เฮ็ดน้ำขวมจนเบิดเลย เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี